เนี่ย เพราะมันมันเล่นไม่เยอะมากนะเพราะตาหนึ่งก็ได้ตังค์เยอะถ้าที่มีคนทำอ่ะ
เฮ้ยไอ้แบงค์พูดเลือกว่ะ
เฮ้ย พิกเกอร์
แบงค์เลือกกูแน่ๆเกมคู่หลุดเลยเหรอใครเลือกอีก
คิดว่าเสื้อดำ
เหรอ
อืม
แนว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 
เขารู้แล้วใครเลือกเขา
เขาคิดว่าไอ้เสื้อดำ
เฮ้ย มันมีแต่งตัวเหมือนกันสองคนอ่ะ
<laughs>
<laughs> กูเลือกใครอ่ะ
เอ้าเอ้ายังไง ยังไง
เขาว่าไอ้แบงค์ไม่น่าเลือกเขาหรอกมันอยู่ใกล้ตัวเกินไปอ่ะ เฮ้ยเดาได้ดีว่ะใช่ว่ะถูกต้องเอ๊ะเขาเล่นแล้ว
เอ้า
คนนี้สัตว์แต่งตัวเหมือนกันสองคนนี้อ่ะ
มาแบงค์โก จะเลือกมึงแล้วกันนะ สวัสดีไอ้นางจับแม่งเลยเอ้ยจับไม่ได้ว่ะ
อืมกำลังเลือก
ใครโดนฟีดบ้าง ใครโดนฟีดบ้าง ไอเดียนไม่รู้หรอกเอ้ยจับแม่งเลย
เชียร์แล้วกูตาบอดเอ้า
<laughs>
แย่ละ
อืม Ready for people people โอเค กูยังไม่โดนเลือกว่ะ
รอดแล้วเว้ยแบงค์
เออ you can get right now ตอนนี้ยังไม่สามารถเลือกได้
กูกูรู้สึกสะใจมากเลยไม่มีใครรู้กูเป็นใคร
เหี้ย ได้อย่าให้กูได้เป็นบ้างนะ แต่ว่ากูได้เป็นบ้างนะแล้วเจอกัน
วู้ฮู้ฮู้ฮู้ You are guesser we guesser you oh no ก็คือต้องเดาให้ถูก เพื่อจะเป็นพิกเกอร์
ได้เลยมีคนเลือกกูแก มึงไม่เดินมาไหลส้นตีนเนี่ย
เฮ้ยแบงค์ <laughs> ไอ้เงอ
กูเกลียดไอ้สัวไอ้เหี้ยแบงค์ แล้วเราเป็นผี
หึ
แล้วเราต้องเป็นคนจับแบงค์
ชิบหายแล้วไง กูอื้อหือ
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนจับอ่ะ ใครไม่จับกู
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยนี่แน่ๆเลย
ชิบหายแล้ว เฮ้ย
กูว่านะ
เฮ้ย
ต้องเป็นไอ้เฮียนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ก็ไอ้เฮียนี่
อ้าวไปเลือกไก่เฟิร์นสองคนแล้ว
อ่ะกู อ่ะกูเอานี่
เฮ้ยเลือกซ้ำไปด้วยเหรอ
เลือกได้ดิ
No
และกูก็รอดตัวไป
เฮ้ย
กูว่าไอ้สัวแม่งกดกูเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เขาไม่กดเองเขากดไอ้เสื้อสีชมพู
เฮ้ยกูเลือกถูกด้วย ตอนนี้
เฮ้ยแบงค์
ตอนนี้กูเป็นพิกเกอร์
เอาไอ้เหี้ยนี่
กูเป็นแตงกวาดอง
แบงค์เลือกใครดีวะเปิดพร้อมกันดีกว่า
ไอ้แตงกวาดอง
<laughs>
ใครเดินผ่านกู
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ใครไม่เดินผ่านกูวะตะเกียเลยหรือไม่ก็กด
แบงค์เลิกเฟือนยัง เฮ้ยแบงค์มึงไปยืนหน้าผู้หญิงเสื้อสีชมพูให้หน่อยดิ
เฮ้ย
หายแล้วเรียบร้อยเลยโอ้กูโดนเด่นเลย
ชิบหายแล้วไง เอ้ย
ตอนนี้กูโดนเด่นไอ้แบงค์
เอ้ย เอ้ย
สามคนเลยวะ
ทำไมกูต้องสงสัยขนาดนั้นไม่
โดนเลยกูโดนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
กูก็โดน
เออกูพอดี
ไม่นะ
โดนใครวะมึงเลือกใครมา
โอ้กัสออน <laughs>
เอ้า กูรอดเหรอ
ได้ดูดิ
ไอ้แบงค์เราไปสุ่มกล่องดูดิ
กูยังไม่ได้ตังค์พอสุ่มกล่องเลยเฉย
ร้อยเดียวเองร้อยเดียวเองเฮ้ยกูได้เพื่อนเลยดิแล้ว
ร้อยหนึ่ง
เอา now
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์มึงเจอกูไอ้แตงกวาดอง
เอามึงมึงคุยอะไรไอ้สัตว์อะฮะ
ไอ้โง่
อืม อืม กูโดนเลือกแล้วกูคือผู้ถูกเลือก
อ่า อะไรนะ
เอ็มมายืนหน้าไอ้นี่หน่อยดิ
ถ้าที่กูเดามันจะเป็นผู้หญิงและไม่ใช่มึง
หน้าเรา
ไม่ใช่มึงไอ้เฟิร์น
โอเค กูคงรอดละ
กูว่า
กูเลือกมึงแล้วแบงค์ไอ้สัส
นี่กูว่านี่
แล้ว
เออ
ไอ้โง่เอ้ยมึงนี่มันโง่จริงเลยนะ
ไม่เป็นไรผิดตานี้เดี๋ยวตาหน้ากูเจอเองแหละ
กูรอด
เอ้ยกูเลือกถูกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ยแบงค์ไม่เท่
สัญชาต ญาณ
เลือว่าสามเลือ
ไอ้ซาบูพิทักษ์กำลังอยู่หน้าเวทีประหาร
สามเกลือแบบเกลือ
เฮ้ยเราเราเราต้องเดินไปด้วยกันเว้ย
เออ
เออ
เออเดินไปด้วยกันนะเอาตัวแรกเลยเนี่ยไอ้นี่เลยเดินไปด้วยกันนี่นี่มานี่นี่มายืนออกันก่อนเอ็งมายืนออกัน อ่ะแล้วใครจะหยิบ
กู
เขาอีก เอ้ย
เออโอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยไอ้ปืนเลือกแล้วเคแบงค์มึงลองหาเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู mark คนให้ เฮ้ยโอเคแบงค์กู mark ละมึงเอาเลยมึงเอาเร็วๆ
กูออกไปแล้วกูออกไปแล้ว
เออแปะแปะแล้วเดินออกมาเดินออกมาดิเดินออกมาเดี๋ยวมันเห็นโอเคพอพอพอแล้วเราหนีได้เลยเว้ยเราไปป่วนคนอื่นกัน ไอ้ไอ้หัวเหลืองยืนมันยืนหน้ามันดีกว่า ยืนหน้ามันอะเออกดดันเว้ยกดดันกูกดดัน แล้วเราจะรอดไปด้วยกันเว้ยเพราะเรายืนพร้อมกันมันจะโง่
เฮ้ย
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 เฮ้ยไอ้เฟิร์นโดนเลือก
มันเห็นกูได้ไง
ยืนออกันขนาดนั้นเห็นได้ไงวะ
มันจะใช้กันเดา
ไม่มันก็เดาอ่ะแล้วทำไมแบงค์ไม่โดนอ่ะ
กูก็ไม่รู้ เฮ้ยกูรอด
อ้าวไม่เล่นเฮียได้ ไอ้ผู้หญิง
มึงมึงมึงไปเดินจ้องหน้าใครก็ได้เว้ยแล้วมึงฟีดไว้มึงมึงจ้องหน้าใครก็ได้แต่มันจะมองมึงเว้ย
นี่
เออมึงจ้องไม่ต้องไอ้เฟิร์นนี่ จ้องหน้าใครก็ได้ จ้องหน้าคนที่มันเนี่ยเออ แล้วเดี๋ยวพอมันลืมมึงฟีดไว้ฟีด
ฟินไงวะ
ฟีดดิฟีดได้ทันดิมึงมันฟีดได้อ่ะ โอเคโอเคกูได้แล้วกูได้แล้วกูไม่รู้มึงแล้วแบงค์
ไม่มีใครเลือกเขาเลย
เรียบร้อยกูโดนจับได้ Oh no
ว่าปะวะ
เฮ้ย
รอเยอะเอ้ยเอ้ยมันเลือกกูแม่นเอ้ยอย่าเอ้ยไอ้โง่เอ้ยมันเลือกกูแม่นเออไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
ไอ้เชี่ยพวกนี้แม่งเล่นลิ้น ไอ้เฮียได้เล่นลิ้น
อ้าวฮะ
ไอ้แม่งใจเสีย
อ้าวกูรอด
เหมือนมันเดินนะแบงค์มึงไปยืนหน้าใครก็ได้มึงฟีดไว้เดี๋ยวกูจะไปซ้อนคนนั้นเว้ย ยืนหน้าใครเดี๋ยวมันจะสงสัยมึงไปฟีดมึงจะยืนหน้าไอ้เฟิร์นเลย
โอเคเขารู้ละว่าใครเลือกเขา
ฟีดไว้ฟีด ฟีดฟีดไว้ฟีดไว้
ขาเหลือง
กดดันไว้แบงค์มึงกดดันไว้ มึงฟีดมันได้นานเดียววะ เดี๋ยวกูโดนนะเว้ย ไอ้เชี่ยนี่ไม่ลืมหน้าลืมตาเลยไง ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มึงมึงมึงรอดตัวแล้วแบงค์มึงรอดตัวแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยกูรอดแล้วเหมือนกันมันมันชี้มึงไงเพราะมึงยืนนั้นยืนหน้าพอดีอุ้ยแล้วแม่งคนเลือกกูเยอะจังวะ อู้
รู้ป่ะทำไมเขาเลือกคนนี้เขาเห็นขาเหลือง
ใช่เหรอ
ใช่ ว่ากูรอด
เอ้า
ผู้หญิงมีอยู่สองคนเลยนะ
เฮ้ยไม่มันเป็นคนเดียวที่ถอขา
เออเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
อ้าว
อ่าอ่าเรียบร้อย
เล่นลิ้นละ
ไอ้แบงค์มึงลองกดร้านค้านั่นซ้ายล่างนี่
โอเค
ซ้ายกลางอ่ะแล้วก็กดขนมน่ารักแล้วลองสุ่มดู
มา ขนมน่ารักไหนวะ คิวสวีทเหรอ
กล่องขนมน่ารักอ่ะ
อ๋อนี่นะอืมใส่เลย
เออ
โอเค
ได้แหละ
กูได้สตรอเบอรี่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> หมาก็น่ารักเลย
กากเหมือนกูเลยก็ได้ช็อกโกแลต
กูได้ชีเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ไอ้แบงค์ไอ้เคียแตงกวาดองจัดว่าแตงกวาดองเลิกกูแน่
ไอ้เกงขาลายเนี่ยไม่เลือกกูแน่ๆมันเลือกเป้าหมายใหม่
ชิบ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 อาจจะเอตัวเองอาจจะอ้า อาจจะเอตัวเอง
แบงค์มึงไอ้เหี้ยมึงอย่ามาฟรีกูดิ โอ้โห
เล่นเป็นแล้วเก่ง
เรียบร้อย
เล่นเก่งแล้วทรงพลัง อาจจะเอ
ไอ้เหี้ย ผู้หญิงก็ไม่เลือกกูไม่มีใครเลือกกูเลยเกมได้โอ้กูอด
เหมือนกันไม่มีใครเลือกเขาเหมือนกัน
อดเลือก
เฮ้ย อะไรกัน มึงเชื่อใจกูไหม
รอดปะ
มึงเชื่อใจกูไหม
อะไร
เชื่อใจกู กู
กูเลือกมึงไม่ได้กูไม่ได้โดนเลือกอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไม่รอดหมดว่ะเอ้ยเรียบร้อยไม่รอดสองอุ้ยไม่รอดไม่รอดสี่ไอ้แบงค์รอดคนเดียว
ฮะ ได้ไงวะกูเป็นแตงกวาดองอีกแล้ว เจ๋
มึงอย่ามานำหน้ากูไอ้สัสกูจะมองคนอื่น
กูดูรู้เลยไอสัตว์แบงค์
เหี้ยผู้หญิงไม่เลือกกูแน่ๆอ่ะผู้หญิงคนหนึ่งไม่เลือกกูแน่ๆ ไอ้เหี้ยใครอ่ะมึงอย่ามาพีกกูมั่วซั่วไอ้สัส
แย่แล้วมีใครก็ไม่รู้ไม่ทันได้มองมือ แต่มีลักษณะมือเหมือนไอ้แบงค์
ไม่ได้อ่ะไม่เจออ่ะ
คนนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ผู้หญิงคนนี้กับไอ้แก่เนี่ยไม่รู้ <laughs> ไอ้แก่
เลือกไซของคุณเป็น เอ เอฟ เค
อย่า อย่า
อ๋อ
เออ เออ
ได้รับการยกเว้น ได้สลับตำแหน่งมาอยู่ของคนนี้
เชี่ยไอ้แบงโง่อ่ะเอ้ยสามสี่สาวผู้พิทักษ์
เขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายครับแตงกวาดองฮะ
ต้องรอให้มันเลือกก่อนค่อยมองหน้ามัน <laughs> อะไรจะจับง่ายขนาดนี้ <laughs> กูได้โคตรง่ายเลยว่ะ อะไรมันจะจับง่ายขนาดนี้วะ
เฮ้ย อ่ากูไม่โดนเลือก
ไอคนนี้แน่นอน
เอาเลยแล้วแต่ปูเลย
กูรอย้ายเมื่อประมาณหนึ่งวิสุดท้ายกูจะเลือกตัวเลือกไปที่ไอ ฝั่งนี้เลยเรียบร้อยโดนกู
เธอ ชิบหายละ
แบงค์บายบายว่ะ
แตงกวาดองโดนกูแน่
เกมนี้กูจะจัดการมึงเอง
โดนกู
<laughs> เชื่อไม่ทัน ดูจากควันแล้วอ่ะ กูว่ามันเป็นสีขาว
มึงเอามาให้กูห้าบาทมึงเอามาให้กูห้าบาทกูจะบอกว่าใครเลือกมึง
เหี้ยดิการพนัน
เออเอาดิเอาเปล่า
ว่าเป็นผู้หญิง
ไม่
แต่
เรื่องอะไร
ไม่ต้องมันก็ต้องผู้หญิงดิ
แต่คิดว่าน่าจะเป็น
แตงกวาดองไอ้เหี้ยแตงกวาดอง
คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อสีขาว
แตงกวาดอง
กูว่าไอ้เหี้ยนี่
ไอ้แบงค์นั่นขวาซื้อม่วงไอ้โง่
กูไม่รู้อะอะไรโปรโมท
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เอ้า
อ๋อคนนั้นน่าจะ
อ๋อ
เอ ฟ เค มั้ง
โอ้
อย่า
อุ้ย กูชนะเฉย Strawberry cheesecake.
เริ่มนี้คนเริ่มน้อยลงน้อยลง
มาก่อนที่กูจะจบคลิปเรามาทำการสุ่มสุ่มเหี้ยอะไรดี
อะมึงอ่านคลิปเหรอ
กวาดอยู่
ไม่แล้วเสียงแบบสะท้อนเนี่ยนะ
เออ อะไรหรอก
แตงกวาดอง
กู
อะไรก็แตงกวาดอง
สุ่มอะไรดีนะ สุ่มอะไรดีนะ มามามาเผื่อกูได้สีแดง อ่า เรียบร้อย อ่า
สีเขียว
สตรอเบอรี่ควย
Strawberry shortcake เธอเป็นเบอร์รี่ที่เราร่าและเก่งกล้าเธอเก่งเหนือใครสดใสเฮฮามีชีวิตชีวาและน่ารักเราอาจจะเล็ก